จะกลายเป็นน้ำตาลเป็นแป้งทำให้เกาะเป็นไขมันตอนนั้นอ่ะอันตรายแป้งอ่ะ แต่ไขมันจากหมูมันเผาเผาผลาญออกอ่ะออกจากทางเหงื่อเนี่ยออกจากเป็นออกผิวหนังได้ถูกต้องไหมทุกคน เนื้อหมูหรือว่าเนื้อสัตว์น่ะสามารถเผาผลาญได้ง่ายกว่าข้าวอีกข้าวเป็นคาร์โบไฮเดรตที่กินไปแล้วกลายเป็นน้ำตาลเป็นไงเนี้ยเกาะเป็นเนี่ยไขมันเนี่ยอ้วนเนี่ยอ้วนอ้วนเนี่ย
ไอไอคนไม่อ้วน
อ้าว
อืม
บูลลี่เหรอ ใช่ค่ะครูเห็นไหม กินได้นี่จริงๆเห็นไหมนี่บ่นแล้วหนึ่งไม่ได้บ่น อันนี้มันกินได้จริงแต่ถ้าเบสกินเป็นข้าวอ่ะเบสต้องงดข้าวข้าวคาร์โบไฮเดรตอะแป้งอะงด แล้วกินเนื้อสัตว์ได้กินซุกี้ได้
โอเค
ถูกต้องไหม
ผมงดกินแล้ว
ครูพูดขนาดนี้กินเถอะเว้ย
งดงดเอาจริงๆนะจะลดจะมีซิกแพค
เนี่ยน้องเบสไม่เชื่อนี่ทุกคนหนูสอน
ไม่อาบ
วันนี้ทุกคนหนูทอดไข่พี่เนหนูทำอะไรให้กินวันนี้
อ่ะ
หนูทำอะไรให้กินที่พี่เนไปวิ่งมา
ใครวิ่งมา
เออ
ทอดไข่
อ่า
แล้วก็ต้มจืด
อ่า
ครัวพี่อ้วนนะดี
ฮะ
ครัวพี่อ้วนอยู่
พี่อ้วนอยู่แล้ว
อ้วนไงหน้ากอด
ฮะ อื้อบอกเอง
หลบกล้องทำไมไม่ต้องหลบ
อ้วนสิน่ากอด
ห้องพี่จอยเสียงดังใช่ไหมห้องพี่เสียงเงียบมาก
จริงเหรอ
นอนหลับสบาย
เนี่ยเวลาปิดประตูห้องน้ำอ่ะแล้วหนูบอกทุกคนแล้วว่าพี่จอยแล้วแกนอนตรงมุมแล้วหนูนอนแจ เอ้ย
นอนแจกแล้ว
ไม่ใช่พี่จอยนอนข้างๆแล้วหนูนอนในมุมที่มันเป็นแจที่มันเป็นแกฝาน่ะแหมแล้วเวลาที่พี่เนขี้หรือว่าพี่เนปิดประตูห้องน้ำแล้วมันจะเข้าหูพี่จอยตลอด
อืม
พี่จอยกับพี่เนก็เลยด่า
อืมเข้าไปเจอแต่ลูกไอ้ฟุกอะ
ทำไมอ่ะ
ลุงเน่ลุงเน่พ่อผมไปไหน
<laughs> อ่า ลูกไอ้ฟุกเลยลูก หาทำ
กัดปากดิ
ไม่
เร็วกัดปากก่อน
ไม่
กัดปาก
ไม่
จากการไม่กัดไม่กัดไม่คุยด้วยแล้วนะ กัดดีๆ
เอากัดไม่ดีตรงไหนอ่ะ
เร็วๆ ทำตลกตลก
เอา ถ้าเธอชอบคนตลกเธอก็ไปจีบคนตลกไม่ใช่มาจีบคนตลอดเฮ้ย
อะไร
ตลาดฮึ
ตะเล็ด
ดีแล้ว อืม นี่
กัดหัวดิ
นี่ มันเจ็บหัวนี่หัวหนูยังเจ็บอยู่นี่
<laughs> ลืมไป
ทุกคนหัวหนูแตกแล้วทีนี้เส้นประสาทหนูเป็นอะไรเนี่ยพี่เนไม่พาหนูไปหา
หนูไม่ไปเองไม่ใช่พี่ไม่พาไปพี่จะบอกว่าไปหาหมอหนูบอกว่า หนูบอกว่าไง พี่จะพาไปหาหมอหนูก็ไม่ไปแล้วมาบอกว่ามาบอก FC ว่าพี่ไม่พาไปโขกนะเนี่ยโขกนะเนี่ย
ไม่ได้กุ้ง เจ็บ ทุกคนหัวหนูอ่ะมันแตก มันจะไปถึกอหย่างนะคะ นี่มันยังแตกอยู่เลยแล้วทีเนี้ยอันนี้คือ คือพูดให้ฟังเลยนะว่า
คือมันชูน
มันมันชามันชาใครที่คิดว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนที่สะอาดนะคะทุกคนเถียงค่ะเถียงสู่ตายพร้อมค่ะ คุณคะ ไหนบอกดูหนังคะ ไปล้างหน้าค่ะ
อื มจะนอน
นี่ไม่ยอมล้างหน้า
จะนอน
ทำไม ลุกค่ะ ลุกห่วย
อืม
เบส
ครับ
จัดการครับลูก
อาบน้ำเอ้ยไปล้างหน้าครับ ล้างหน้าครับ
เห็นหน้าตาใสแบบนี้นะคะเขาเป็นคนที่ขี้เกียจอาบน้ำล้างหน้ามากทุกคนเรื่องจริง นี่นะคะ
อืม อืมปล่อยเอา
เสร็จแล้วทาครีมด้วยนะคะ ครับ
อืม
อืม
ครีมอะไรเนี่ย
ตอนนี้เป็นโลเซน whitening cream ครับนี่ ช่วยให้หน้าใสฟื้นฟูผิวนะครับเห็นไหมครับถ้าขยันทาหน้าก็ใสครับผมนะ ก็คนที่ใส่ที่สูตรเปลืองบักคักเลย
แล้วอันไหนคือเรื่องไม่จริงอ่ะ เห็นบอกว่าอันนี้คือเรื่องจริงแล้วอันไหนคือเรื่องไม่จริง ฮะ
เรื่องไม่จริงคือพี่โกหกทุกคนว่าพี่น่ะปลื้มหนูมากพี่ชอบหนูมากครั้งพี่ไม่ปลื้มหนูไม่ได้ชอบหนูเลยนี่คือเรื่องโกหกครับ
หอมแก้มโชว์ไปทีนึง
อย่ามาห้าวอย่าอย่าเดินมาอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆดีแล้วอยู่เฉยๆดีแล้ว
อื
อื
ม
ม นี่
กัดหัวดิ
นี่ มันเจ็บหัวนี่หัวหนูยังเจ็บอยู่นี่
<laughs> ลืมไป
ทุกคนหัวหนูแตกแล้วทีนี้เส้นประสาทหนูเป็นอะไรเนี่ยพี่เนไม่พาหนูไปหาหมอ
หนูไม่ไปเองไม่ใช่พี่ไม่พาไปพี่จะบอกว่าไปหาหมอหนูบอกว่า หนูบอกว่าไง พี่จะพาไปหาหมอหนูก็ไม่ไปแล้วมาบอกว่ามาบอก FC ว่าพี่ไม่พาไป โขกนะเนี่ยโขกนะเนี่ย
ไม่ได้กุ้ง เจ็บ ทุกคนหัวหนูอ่ะมันแตก มันจะไปถึกอหย่างนะคะ นี่มันยังแตกอยู่เลยแล้วทีเนี้ยอันนี้คือคือพูดให้ฟังเลยนะว่า
คือมันชูนแท้
มันมันชามันชาขา
ชาอะไรชาเขียวหรือชาดำพี่ชอบกินชาดำนะอเมซอนอะ
ชากัน
จากกัน
ชาการเออชา
เอ้ยสั่งมาหน่อย <laughs> สั่งมาหน่อย
สั่งจากกันหน่อย
ใจเย็น
แม่ก็คิดถึงแม่พี่เนหล่อมากเอ็นดูครูทุกคนพี่เนน่ะน่ะอะทุก
พี่เนี่ยน้ำยังไม่อาบ
วันนี้ทุกคนหนูทอดไข่พี่เนหนูทำอะไรให้กินวันนี้
อ่ะ
หนูทำอะไรให้กินที่พี่เนไปวิ่งมา
ไปวิ่งมา
เออ
ทอดไข่
อ่า
แล้วก็ต้มจืด
อ่า
ครัวพี่อ้วนนะดี
ฮะ
กลัวพี่อ้วนใช่ไหม
พี่อ้วนอยู่แล้ว
อ้วนไงหน้ากอด
ฮะ อื้อบอกเอง
หลบกล้องทำไมไม่ต้องหลบ
วันนี้สิน่ากอด
ชนะที่ของ เอาเอามาเอามา
ไม่ใช่ อย่าสิ ทุกคน อะไร เอาที่
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
นี่เราโรงเรียนเราเราไม่มียาไม่มีใครทำเราแล้วนี่
โอ้ยสะดุดเท่สิโอ้โห
โอ้
เฮ้
เซมาใหม่มาเซมาใหม่มา มา อู้เหนือได้กะคู อู้ได้ก็มีเวลาพอไหม
ไม่อาบ
วันนี้ทุกคนหนูทอดไข่พี่เนหนูทำอะไรให้กินวันนี้
อ่ะ
หนูทำอะไรให้กินที่พี่เนไปวิ่งมา
ไปวิ่งมา
เออ
ทอดไข่
อ่า
แล้วก็ต้มจืด
อ่า
กลัวพี่อ้วนนะดี
ฮะ
กลัวพี่อ้วนใช่ไหม
พี่อ้วนอยู่แล้ว
อ้วนไงหน้ากอด
ฮะ อื้อบอกเอง
หลบกล้องทำไมไม่ต้องหลบ
วันนี้สิน่ากอด
ห้องพี่จอยเสียงดังใช่ไหมห้องพี่เสียงเงียบมาก
จริงเหรอ
นอนหลับสบาย
เนี่ยเวลาปิดประตูห้องน้ำอ่ะแล้วหนูบอกทุกคนแล้วว่าพี่จอยแล้วแกนอนตรงมุมแล้วหนูนอนแจ เอ้ย
นอนแจกแล้ว
<laughs> ไม่ใช่พี่จอยนอนข้างๆแล้วหนูนอนในมุมที่มันเป็นแจที่มันเป็นแกฝานะแหมแล้วเวลาที่พี่เนขี้หรือว่าพี่เนปิดประตูห้องน้ำแล้วมันจะเข้าหูพี่จอยตลอด
อืม
พี่จอยกับพี่เนก็เลยด่า
อืมเข้าไปเจอแต่ลูกไอ้ฟุกอะ
ทำไมอ่ะ
ลุงเน่ลุงเน่พวกผมไปไหน
<laughs> อ่า ลูกไอ้ฟุกเลยลูก หาทำ
กัดปากดิ
ไม่
เร็วกัดปากก่อน
ไม่
กัดปาก
ไม่
จากการไม่กัดไม่กัดไม่คุยด้วยแล้วนะ กัดดีๆ
เอากัดไม่ดีตรงไหนอ่ะ
เร็วๆ ทำตลกตลก
เอา ถ้าเธอชอบคนตลกเธอก็ไปจีบคนตลกไม่ใช่มาจีบคนตลอดเฮ้ย
อะไร
ตลาดฮึ
ตะเล็ด